ครับกับสวัสดีพี่น้อง FC นะครับทางช่องนะครับของเซียนนาดีนะครับ <coughs> ครับหลังหวยลาวออกนะครับเนาะ เอามาเบิ่งผลหวยลาวออกสักก่อนเด้อพี่น้อง FC นะครับหวยลาวออกนะครับก็มาปล่อยต่อ กลางดึกนะครับ ลาวพัฒนาปู่ศรีสะเกษนะครับพี่น้อง FC ครับปู่ศรีสะเกษเซียนนาดีก็เพิ่งตามนะครับพี่น้อง FC ก็ขอ กราบนมัสการนะครับปู่ศรีสะเกษนะครับที่ นำเสนอตัวเลขแนวทางนะครับมาให้นะครับพี่น้อง FC เอาไปลุ้นไปเสี่ยงกันรอบวันพุธนะครับเนาะเอาผลไว้เล่าออกรอบเมื่อคืนนะครับ 994475นะครับพี่น้อง FC ครับเลขล่างออก CC นะครับ ครับ เอามาตามต่อกันรอบใหม่นะครับลาวพัฒนานะครับ อันนี้งวดประจำวันที่นะครับ งวดประจำวันที่8นะครับ ผ่านมาแล้วนะครับผ่านมาหมาดๆนะครับ ครับ 8/1/67 นะครับพี่น้อง FC ผลหวยลาวนะครับ ครับผลหวยลาวออกนะครับ เอาลาวปู่ศรีสะเกษนะครับพี่น้อง FC ปล่อยกลางดึกนะครับ ครับสายวิ่งสายลูดนะครับของปู่ศรีสะเกษ เขาเด้อครับเด้อพี่น้อง FC เรียกของปู่ศรีสะเกษนะครับ แต่เซียนนาดีบอมาลงให้พี่น้องเขาเบิ่งนะครับเพราะว่ามันบ่ได้ตามเนาะครับเนาะก็เพิ่งจะมาตามนะครับ ลาวพัฒนาปู่ศรีสะเกษนะครับ เอางวดวันพุธเนาะครับเนาะ วันพุธนะครับ ครับลาวพัฒนานะครับ ครับ ปู่ ศรีสะเกษนะครับ ครับวิ่งนะครับ <coughs> พี่น้อง FC วิ่งนะครับ 5 กับ 4 นะครับพี่น้อง FC ครับปู่จับคู่ให้นะครับก็มี 54 52 นะครับ 56 นะครับพี่น้อง FC เอาสิมาออกตัวเก่าอยู่บ่พี่น้อง FC ตัวเลขนะครับก็ยังมี57ติดคือเก่านะครับ57นะครับพี่น้อง FC 54 52 57นะครับพี่น้อง FC ปู่เด่นให้3หางนะครับ ปู่เด่นให้นะครับ เลขวิ่งนะครับพี่น้อง FC เด่นที่5นะครับ52 54นะครับ56นะครับพี่น้อง FC 52 54 56นะครับ เลข3ตัวก็มีด้วยพี่น้อง FC นะครับ 4 5 4 4 5 2นะครับพี่น้อง FC 4 5 4 4 5 2นะครับ4 5 6นะครับพี่น้อง FC 7 5 4 7 5 2 7 5 6นะครับ ครับก็ขอกราบอนุญาตนะครับขอกราบขออนุญาตจากปู่นะครับเนาะ นำเสนอตัวเลขแนวทางนะครับมาให้พี่น้อง FC เฮานะครับ เดี๋ยวไปลุ้นไปเสี่ยงกันนะครับกับลาวพัฒนารอบวันพุธนะครับพี่น้อง FC เอาปู่เด่นให้3หางนะครับ3เลข3ตัวนะครับเนาะ 454 452 456นะครับพี่น้อง FC เอาแคปหน้าจอเอาไว้ครับ เอากลางคืนนะครับพี่น้อง FC เดึกจักหน่อยนะครับ ครับอยู่ข้างบนนะครับเป็นผลหวยลาวออกนะครับ994475นะครับผลหวยลาวออกเมื่อคืนเนาะครับเนาะ ส่วนเลขล่างออก44นะครับเลขล่างออก44นะครับ เอารอบวันพุธนะครับวันที่10นะครับ เดือนมกราคม2567ลาวพัฒนานะครับปู่ศรีสะเกษนะครับ ครับลาวพัฒนานะครับพี่น้องพี่ ครับของปู่ศรีสะเกษนะครับวิ่ง5กับ4นะครับพี่น้องพี่ จับคู่5 4 5 2 5 6 5 7นะครับพี่น้องพี่57ผู้ประเด็นให้นะครับถอนออกมาแล้วมันสิกล้า3งวดซ้อนอยู่บ่พี่น้องพี่ <laughs> เอาเลข3ตัวก็มี454นะครับ452นะครับ456นะครับพี่น้อง FC 754นะครับ752 756ครับ เอามองได้เด็ดๆดังๆนะครับเซียนนาดีก็ติดตามมาให้พี่น้องเฮาคือเก่านะครับพี่น้อง FC ครับสำหรับคลิปนี้นะครับเซียนนาดีก็ไว้แต่เพียงแค่นี้ก่อนครับ